สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive แล้วก็เว็บไซต์ ITCOOLGANG ดอท คอม ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องกับตัวตัวนี้กันครับ Huawei Band 4 Pro นะครับ ซึ่งที่จริงมันคือรุ่นพัฒนาจากตัวของ Huawei Band สี่ ปกติ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ซึ่งบางทีก็เข้าท่า บางทีก็ดูดี แต่บางทีก็อาจจะไม่เข้าท่า มาดูกันว่า Band 4 Pro กับราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกันแบบสั้นๆนะครับ ว่าทั้งคู่ระหว่าง Huawei Band สี่ กับ Band 4 Pro นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ต้องบอกกันก่อนว่าตัวนี้ได้มาจากการที่ไป pre-order ของ พี สี่สิบ นะครับ ส่วนอันนี้ก็ไปซื้อแยกมาต่างหากนะครับ โดยหน้าตาของกล่องนะครับ หันมาทางข้างหลังเนี่ย ก็จะชัดเจนเลยครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โดยตัวของ Band สี่นั้นน่ะมี GPS ในตัว มีโปรแกรมของ Workout ดีไซน์ของมัน แต่ดีไซน์ของมันเนี่ย มันเหมือนกัน มี heart rate เหมือนกัน ตัว tracking เหมือนกัน โปรแกรมออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้มี สิบเอ็ด แล้วก็ลงน้ำได้นะครับ แต่ว่าเห็นตัวนี้จะไม่ลงน้ำได้ ลงน้ำได้เหมือนกัน แต่จะน้อยกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะเลยดีกว่านะครับ แบบสดๆเลย เริ่มจากตัวธรรมดากันก่อนนะครับ ธรรมดามีแค่นี้จริงๆนะครับ มี มีแค่ตัวเรือน แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ที่สามารถดึงในตัวสายนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟได้ นั่นเองก็คือถือว่าเป็น signature ของตัวแบรนด์นะครับ ก็เลยทำให้ไม่มีตัวของสายมาให้ ส่วนในรุ่น Pro นะครับ รุ่น Pro ก็จะเป็นลักษณะที่น่าจะคล้ายกันแหละ แต่ว่าอาจจะมีการตกแต่งที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะ การแกะก็จะประมาณนี้นะครับ อื้อ จะยากนิดหนึ่ง โอเค แล้วก็คว่ำมานะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงมาเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นอีก Gadget หนึ่งที่ถ้าใครไม่อยากซื้อตัวของ Smart Watch นะครับ อย่างตัว Watch จี ที ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกได้เหมือนกันนะครับ มันจะแน่นๆหน่อย อ่า ปึ๊บ โอเค อันนี้จะมีคู่มือแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีคู่มือหลายภาษาเลยนะครับ แล้วก็มี warranty card นะครับ นี่เก็บไป ตัวเรือนก็อยู่นี่ แต่ว่า ก็แน่นอนครับว่าพอฟังก์ชันมันเยอะขึ้น สิ่งที่เป็นข้อเสียของมันก็คือเรื่องของตัวที่ชาร์จนะครับ ก็กลับไปสู่ back to basic นะครับ เสียบชาร์จเหมือนเดิม ไม่สามารถที่จะทำเหมือนกับตัวของ Band สี่ได้นั่นก็คือการบิวสายอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะไม่มีสายอยู่ตัวเครื่องนั่นเองนะครับ การแกะสายออกมาก็ ง่ายได้นะครับ ส่วนการ pairing และก็การเชื่อมต่อต่างๆ ก็ยังคงเป็นเหมือนกับหัวเว่ย ตัวของ Smart Smart Watch ปกตินะครับ เนี่ยครับ ไอตัวชาร์จมันอยู่นี่นะครับ แล้วก็คุณก็เสียบไอตัวเนี้ย เข้าไป เหมือนกับ Smart Watch ทั่วไปเลย แค่นี้เองนะครับ แต่ว่าจะเสียบผมจะเสียบผิดด้านนิดนึงนะครับ มันก็ต้อง fix ประมาณนี้ เท่ากับสายตัวนี้หายไม่ได้นะครับ หายปุ๊บก็คือจบเลย เนี่ยครับ ก็คือความแตกต่างของดีไซน์ของตัวเครื่อง และก็การแกะกล่องครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็ทำได้ง่าย ตอนนี้คือผมเลือกภาษาแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้น pairing นะครับ หลังจากนั้นเรามายุ่งกับมือถืออย่างเดียวนะครับ มือถือก็เข้าโปรแกรมคลาสสิกครับ ชื่อว่า Health นะครับ จากนั้นก็ เลือกไปที่ตัวของ Health ปกติเนี่ย อันนี้คือ Set up แอปใหม่สดๆร้อนๆเลย นะครับ มันมีการ sync ขึ้นมา สมมุติว่าไม่ sync ละกันนะครับ อันนี้ก็เราสามารถที่จะกดเข้าไปที่ device เลือก add device ได้นะครับ จากนั้นเราเลือกไปที่ Smart Band จากนั้นเราเลือกไปที่ Smart Band นะครับ พอกด Smart Band เสร็จปุ๊บ มันก็จะมี Updating Updating เสร็จปุ๊บอ่ะ ก็รอให้มันอัปเดตจนกว่าจะครบนะครับ ก็จะมีนี่ครับ Band 4 Pro เลือกไปนะครับ Pairing นะครับ แล้วกด allow เพื่อให้บลูทูธมันต่อเชื่อมนะครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะขึ้นมาอยู่บนสุด กดไปนะครับ จนกว่าจะ pairing เสร็จ ตอนนี้เรากดที่ตัว watch นะครับ watch ก็มีเครื่องหมายเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ ให้คุณได้กด แล้วมันก็จะขึ้นเลขตัวนี้มานะครับ จากนั้นเนี่ยครับมือถือก็จะมีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว กด continue ที่ตัวมือถือ อ่า อันนี้ enable ไว้ก็ได้นะครับ แต่นี่ก็คือ notification ข่าวดีนะครับ notification อันนี้ก็สามารถแสดงผลภาษาไทยได้นะครับ หรือจะไม่เตือนก็ได้เช่นเดียวกัน กดงี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยครับมันก็จะขึ้นบอกว่า connect แล้ว นะครับ ก็จะมี ฟีเจอร์ขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควร กด allow จนกว่ามันจะเสร็จ อันนี้ก็จะมีการบอกว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ แปดสิบสี่ นะครับ พอผ่านไปข้างใน เดินไปเท่าไหร่ก้าวเท่าไหร่นะครับ ระยะทางเดินด้วย มี Fresh Bot นะครับ สามารถที่จะปรับตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็โหลดเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะมี Health Monitor นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ To Sleep แล้วก็การ Reminder นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของพยากรณ์อากาศได้ด้วย แล้วก็ตั้งปลุกได้ด้วยนะครับ โดยตัวนี้จะสั่น ค่อนข้างแรงนะครับ Device Setting ก็จะมีนี่ครับฟีเจอร์ Do Not Disturb สามารถเปิดได้ ฟังก์ชันตัวนี้ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ก็คือเป็น อ่า Daily Tracking เป็น Heart Rate นะครับ Sleep Monitor โปรแกรมออกกำลังกาย ข้อความ แล้วก็ควบคุมเพลงผ่านมือถือตรงนี้ได้นะครับ ผ่านตัวของ Smart Watch ได้เลย แต่ว่าถ้าจะโทรก็ ก็ก็กดได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็คือสามารถ rotate หน้าจอได้นะครับ แล้วก็ list to wake ส่วนที่เหลือนะครับ ก็สามารถที่จะกดนี่ครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ ก็จะมีการอัปเดตขึ้นมาให้คุณได้อัปเดตกันว่า มันจะมีการแก้ไขปัญหาต่างๆของตัว Huawei Watch จี ที Huawei Band ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็คือฟีเจอร์คล้ายๆกันกับตัวของ อ่า Huawei Band สี่ นะครับ แค่ตัวเนี้ย ตัวชาร์จอ่ะมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้มี GPS แล้วก็มีหน้าปัดมีโปรแกรมออกกำลังกายที่เยอะกว่า และก็ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบ บาทนะครับ ก็ใครอยากได้ก็คือไปซื้อได้แล้วที่ทางออนไลน์นะครับ ตอนนี้มีขายแล้ว หรือใครอยากได้ก็เห็นไปจองกับมือถือ พี สี่สิบ Series ที่ เจ Mart ก็เห็นบอกว่าถ้าแถมให้ตัวแถมตัวนี้ให้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังก็ลองไป ติดตามดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตากันดีกว่านะครับสำหรับตัวของ Huawei Band 4 Pro นะครับ ก็มีปุ่มด้านหน้านะครับสำหรับที่จะใช้ในการแตะเพื่อกลับหน้าหลักอะไรประมาณนั้นได้นะครับ ส่วนตัวด้านข้างก็จะไม่มีปุ่มอะไรทั้งสิ้น ก็จะแตกต่างกับตัวของ Smart Band ยี่ห้ออื่นอย่างเช่นตัวของ Fitbit ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนสายนั้นก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าสายนั้นจะใช้ร่วมกับ Band สี่ ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ และเมื่อเทียบหน้าตากับ Band สี่ แล้วนะครับ อันนี้ Band สี่ ก็อยู่ทางขวามือนะครับ ก็จะสังเกตว่าหน้าจอของตัว Band 4 Pro จะโค้งมนกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ความที่มัน เนี่ยครับ ก็คือจะโค้งมนรับกับมือได้ดีกว่า ส่วนด้านล่างนะครับ ทั้งคู่ก็จะให้ตัวของ Heart Rate Monitor เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวของ Band 4 Pro จะมีขั้วสำหรับชาร์จไฟนั่นเองครับ ส่วนหน้าปัดนั้นก็จะมีขนาดที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันอย่างมากเลยทีเดียว ส่วนฟีเจอร์นะครับ ก็จะมีทั้งนี่ครับ การปัดว่า เอ้ย จะดูก้าว จะดู Heart Rate มี เอส พี โอ ทู นะครับ ซึ่งเราจะต้องมีการใส่นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เราก็ยังดูไม่ได้นะครับ แล้วก็มีควบคุมเพลง มี Message นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเราจะดูว่าข้อความขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ส่วนการปัดไปปัดมาไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์บอกว่านอนเท่าไหร่ Workout ก็จะมีทั้งแบบ outdoor outdoor เนี่ยครับ ก็จะมีการที่เราสามารถจะเปิดตัวของ GPS ได้นะครับ อันนี้กลับไป ก็จะมีเนี่ยครับ แบบ walk ปั่นจักรยานในร่ม แบบโปรแกรมค่อนข้างเยอะนะครับ มีถึงว่ายน้ำได้ด้วย แล้วก็ free training นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าจะเอาถึงประมาณไหนนะครับ แล้วก็ target เรากำหนด target ได้นะครับ ว่าเป็นแบบไหนได้อย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าดูแบบ ตัวของ outdoor run นะครับ ก็สามารถที่จะบอกว่า เอ้ย เราเป็นการวิ่ง แบบ เอาระยะทางเท่านี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนได้นะครับ แต่ถ้าสมมติเรากดอันนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยครับ เราก็คือเราใส่แล้วก็ถึงจะ กดใช้งานได้ เนี่ยครับ ก็คือเบื้องต้นของการทำงานต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆของตัว Huawei Band 4 Pro ก็ไม่ได้แตกต่างกับตัวของแบรนด์ที่เป็น Honor อย่างแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อดีของมันคือราคาของมันค่อนข้างถูก ก็เลยทำให้คุณนั้นสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ More นะครับ ก็สามารถที่จะดูเป็นการจับเวลาได้นะครับ หรือ จะเป็นตั้งเวลาต่างๆ มี Face ก็คือเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงการดูค่าต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแค่ปัดขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวเราไปดู setting เพิ่มเติมอีกนิดนึงดีกว่า เราสามารถตามหามือถือได้ด้วยนะครับ นะครับ ก็สามารถที่จะ เนี่ยครับ ก็สามารถตามหามือถือได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถปรับความสว่างแล้วก็ on screen ดูถึงดูแบตเตอรี่ได้จากในนี้นะครับ นอกจากตัวของ อ่าหน้าปัดหลัก เป็นต้น เนี่ยครับ และ System ก็จะมี คำอธิบายต่างๆ ทั้ง reset เครื่อง restart แล้วก็ปิดไปเลย ก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ยครับ ก็คือเบื้องต้นของตัว Smart Band ตัวนี้กับฟีเจอร์ต่างๆ ที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มในราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ
นอกจากนี้นะครับหากมือถือของคุณอย่างตัวนี้เปิดกล้องอยู่นะครับ แล้วถ้ามีการเชื่อมต่อกับตัวของ band นะครับ จะมีปุ่มรูปถ่ายอย่างนี้ครับ ก็สามารถที่จะกดสั่งถ่ายรูปได้เลยนะครับ กดแบบนี้มันก็คือจะถ่ายอัตโนมัติ ง่ายดายมากขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ เรียกได้ว่าตัวของ Huawei Band 4 Pro นั้นค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเมื่อเทียบกับตัวของ Band สี่ ปกตินะครับ ก็คือฟีเจอร์ต่างๆนั้นเพิ่มเติมเข้าไปทำให้คุณนั้นสามารถที่จะใช้ Smart Band ตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย อาจจะลดทอนในเรื่องของแบตเตอรี่ลงมานิดนึง เพราะว่าตัวนี้มี GPS นะครับ ถ้าใครอยากให้มันอึดก็แนะนำว่าปิด GPS ไปเลย ก็จะทำให้แบตเตอรี่นั้นทนมากขึ้นด้วยกันนะครับ กับราคาที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณนึง ดังนั้นนี่ถ้าใครบอกว่า Smart Watch มันใหญ่เกินไป ตัวของ Huawei Watch จี ที สอง มันใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ซื้อตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ข้างล่างนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมกันในโอกาสถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ